สวัสดีครับทุกท่านเช้านี้ก็มาอยู่ที่รอใส่บาตรนะครับ รอทำบุญตักบาตรเช่นเคยนะครับ อ่า พอเป็นวันแรมนะทุกท่าน เราจะเห็นพระจันทร์อยู่ทางทิศตะวันตกนะ อ่ายิ่ง ยิ่งแรมน้อยค่ำเราก็จะเห็น พระจันทร์ทางทิศตะวันตก อ่าอยู่ใกล้ขอบฟ้ามากขึ้นนะครับ อันนี้ก็อยู่ใกล้ขอบฟ้ามากเออแต่โทรศัพท์มันมันซูมไม่ได้เนาะซูมพระจันทร์ไม่ได้ <laughs> มันเลยออกเป็นแสงแบบนี้ นี่ดวงจันทร์นะครับ ตอนนี้เวลาอยู่ที่ หกโมงทุกท่านเนาะพอเป็นวันแรมนะครับ พระจันทร์ก็จะอยู่ทางทิศตะวันตกให้เราเห็นชัดเจนตอนเช้าเนาะ พอ พอเป็นข้างขึ้นนะครับ พระจันทร์เราจะ ไปอยู่ทางทิศตะวันออกช่วงเช้า และในที่สุดก็มืดสนิท เอ้ยไม่ใช่สิ เออใช่นะครับ ในที่สุดก็มืดสนิทเนาะ ก็ก็คือตอนเช้าจะไม่มีดวงจันทร์แหละ ถ้าเป็น ถ้าเป็นข้างขึ้นนะ แต่ข้างแรมเนี่ยจะตอนเช้าจะมีดวงจันทร์ ขึ้นมาจาก ไม่ใช่ขึ้นสิ ลงลงลงนะครับ ลงขอบฟ้าทางทิศตะวันตกก็จะสูงขึ้นเรื่อย สูงขึ้นเรื่อยๆ จนจนในที่สุด จะเป็นคืนเดือนมืดเนาะก็ก็จะเป็นวันแรมสิบห้าค่ำนั่นเองเนาะ พอวันแรมสิบห้าค่ำปุ๊บ นะครับ <coughs> ก็จะมืดมิดเนาะ ทีนี้มันก็จะกลายเป็นข้างขึ้นนะครับ ข้างขึ้นเราจะไม่เห็นพระจันทร์ทางทิศตะวันตกนะ ทุกท่านเราจะไม่เห็นพระจันทร์ทางทิศตะวันตก ถ้าเป็นข้างขึ้นนะ ตอนเช้านะ ข้างขึ้นเราจะเห็นพระจันทร์ทางทิศตะวันออกนะครับ แต่ว่า ขึ้นน้อยค่ำก็จะเห็นดึกๆนะครับ ขึ้นมากค่ำก็จะเห็นหัวค่ำฮะเข้าใจไหมครับ เข้าใจไหม <laughs> วันนี้เรามาเรียน ดาราศาสตร์กันสักหน่อยนะเพื่อนเนาะ ระหว่างรอทำบุญตักบาตรระหว่าง รอพระมานะท่านเนาะ อืม มาเรียนรู้เรื่องพระจันทร์นะ หลอด หลอดซ้ายมือเป็นหลอดไฟนะครับ หลอดซ้ายมือเป็นหลอดไฟ แสงขวามือเป็นพระจันทร์นะครับ แต่เรื่องเรื่องจากกล้องเรา มันเป็นแบบนี้เลยไม่เห็นเป็นพระจันทร์กลมๆนะท่านเนาะ อืม อ่าเห็นไหมไม่กลมเนาะท่านทำยังไงก็ไม่กลมเนาะ อ่าเนี่ยนะครับ อ่าเดี๋ยวลองลองจะลองซูมดูนะท่านเนาะจะเป็นแบบไหนเนาะ มาลุ้นไปด้วยกันนะครับ อู้ซูมก็ภาพภาพแตกไปเลย นะครับ กล้องไม่ได้เรื่องแล้วแบบเนี้ยนะทุกท่านเนาะ ไม่ต้องซูมหรอกอืมเอาแบบนี้แหละ ก็ให้ดูวิวระหว่างรอพระเนาะ ดูดูวิวนะครับ ดูวิวภายใน หมู่บ้านดวงจันทร์เลยนะหมู่บ้านดวงจันทร์หมู่บ้านที่ผมอยู่นะ เป็นหมู่บ้านเก่าแก่มาก ของจังหวัดอุบลราชธานีเป็นบ้าน หมู่บ้านอันดับหนึ่งนะครับตั้งตั้งแต่ เคยมีหมู่บ้านจัดสรรมาเนาะ นะโอเค โอเคนะครับวิวก็จะประมาณนี้เพื่อนเนาะ วิวจะประมาณนี้วันนี้จะไม่ทำคลิปสั้นและ ทำคลิปสั้นก็ไม่มีใครดูทำคลิปยาวก็ไม่มีใครดู ก็เลยทำตามใจนะใจสบายตรงไหนก็ทำตรงนั้นเรียกว่าทางสายกลางนะเห็นไหม อ๋อ อ่านี่ทางที่พระจะมานะ เนี่ยทางที่พระจะมานะครับ อ่าอันนี้ทางทิศตะวันออกนะทางทิศตะวันออกเนาะ ทำไมเป็นแสงสีเขียวอันนี้มันน่าจะเป็นอยู่ที่ระบบของกล้องนะท่านเนาะที่จริงหลอดไฟ จะออก สีขาวเป็นหลอด แอล อี ดี เมื่อไหร่จะเป็นแสงสีเขียวเลยถ้ากล้องตัวนี้ถ่ายนะกล้องตัวอื่นก็อาจจะไม่เป็นเนาะ อืมวันก่อนเราเล่าถึงเรื่องไหนเนาะ อืมเรื่องโทรศัพท์เนาะโทรศัพท์แล้วก็วันนี้เรามาเล่าถึงกล้องถ่ายรูปกันดีไหม สมัยก่อนทุกท่าน เคยได้เห็นเคยได้ยินกล้องฟิล์มไหม ฟิล์มสีโกดักฟิล์มสีฟูจิเนี่ยเขาแข่งกันเลยนะ กล้องแบบฟิล์มนะครับเวลาใช้ก็จะหมุนแก๊ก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 หมุนใช้มือหมุนน่ะทุกท่านเนาะ เมื่อ เมื่อสมัยผม ย้อนหลังไปสามสิบปีที่แล้วนะนะครับ สมัยสมัยนั้นรับปริญญาโอ้ใครมีกล้องเนี่ยนะ อืมเยี่ยมมากนะครับ จากมือหมุน ใช้มือหมุนเอาเวลาจะเลื่อนเฟรมนะ หมายถึงภาพต่อไปเนาะมันจะเป็นฟิล์มนะเป็นกล้องเป็นฟิล์มเนาะ มันจะไม่สามารถมองเห็นภาพได้เลยนะครับ มันต้องส่องส่องผ่านรูแล้วก็ถ่ายแล้วก็หมุนฟิล์มเลื่อนไปนะ แต่สมัยนั้นมีแฟลชนะครับแฟลชแฟลชมี อัตโนมัติแล้วก็มีแล้วนะสมัยสมัยนั้นแต่ก่อนหน้านั้นจะไม่มีแฟลชอัตโนมัติจะมี แฟลช อัตโนมือนะจะอยากได้แสงก็ต้องเปิดเอานะครับ อ่ามาหมุนหมุนแก๊กๆแล้วก็มีแฟลชอัตโนมัติ ถัดมาทีนี้ถัดมานะครับ ก็จะมีกล้องอัตโนมัตินะครับกดฟึบมันก็จะหมุนฟีดแน่จำได้ไหม <laughs> ถ้าคนรุ่นผมก็น่าจะจำได้น่าจะเคยเจอนะก็หมุนฟีดแล้วก็กดเฟรมต่อไปแชะนะครับหมุนฟีดเฟรมต่อไปแชะมันจะเป็นฟิล์มนะครับเด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่เคยเห็นเนาะ ให้นึกถึงฟิล์มภาพยนตร์นะฟิล์มภาพยนตร์จะเป็นนั้นจะเป็นแบบนั้นนะครับจะเป็นเฟรมเป็นเฟรมเป็นเฟรมไปเนาะ พอจะ ดูรูปทีนะครับต้องไปที่ ร้านร้านล้างรูปร้านถ่ายรูปนะครับ ต้องไปล้าง ถึงจะพิมพ์ออกมาเป็นรูปได้เนาะทุกท่าน มันก็จะมีทั้งฟิล์มสีฟิล์มขาวดำนะทุกท่าน ฟิล์มขาวดำก็จะถูกหน่อยเนาะฟิล์มสีก็จะแพงขึ้นมาหน่อย นะครับ กล้องโกดักฟูจิ ก็หายไปเนื่องจาก เขาไม่ทำดิจิตอลออกมานะโกดักนี่ทำออกมาอยู่นะครับ แล้วก็หายไปเหลือกล้องที่ที่ยังเห็นอยู่เนาะก็คือ Canon นะ Canon เขาก็ พัฒนาระบบฟิล์มตั้งแต่ระบบฟิล์มขึ้นมานะครับจนวันนี้ก็เป็น ดิจิตอลเนาะโกดักนะเอ้ยไม่ใช่โอเคขอเอาไป อ่าก็คืออ่าอะไรนะ Canon นะครับ หรือหลายๆยี่ห้อตอนนี้ก็คือจะเป็น ดิจิตอลหมดเลยกล้องฟิล์มจะไม่มีแล้วยุคนี้เนาะท่านเนาะ เวลาเราอยากได้ภาพเราสามารถที่จะ ดูผ่านโทรศัพท์มือถือดูผ่าน สมาร์ททีวีนะครับ หรือดูผ่านคอมพิวเตอร์นะครับสามารถเอา เมื่อก่อนต้องเก็บไว้ในฟิล์มใช่ไหมสามารถที่จะเอาไฟล์พวกนี้ เก็บไว้ใน ไดรฟ์นะครับในไดรฟ์ของคอมพิวเตอร์ใน handy drive หรือสามารถเก็บขึ้นในอีเมลได้เลยเนาะนั่นคือ ยุคใหม่แล้วเนาะเป็นเป็นระบบดิจิตอลนะครับ ที่ออกมาแรกๆก็จะหนึ่งล้านพิกเซลอะไรประมาณนี้นะครับและตอนนี้โอ้โห โอ้ความ ความใหญ่โตของภาพความคมชัดของภาพเป็นสิบล้านยี่สิบล้านพิกเซลเลยนะทุกท่านเนาะ เพราะฉะนั้น กล้องมือถือทุกวันนี้จะมา โอ้โทรศัพท์มือถือทุกวันนี้ จะมาความจุน้อยๆไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่ากล้อง กล้องมัน มันละเอียดนะครับแล้วก็กินหน่วยความจำเยอะเนาะ อ่ะมาดูทาง ทางดวงพระจันทร์มั่งเนี่ยพระจันทร์นะครับ อ่าเนาะ วันนี้พูด พูดเอ้ยมุมนี้สวยกว่านะครับเอามุมนี้ดีกว่าเนาะท่านเนาะ มุมนี้สวยกว่านะครับแล้วระหว่างรอใส่บาตรพระเนาะ เราจะอยู่มุมนี้นะท่านเนาะ เดี๋ยวพระมาเราถึงจะหยุดวันนี้ นะครับ ท่านก็อนุโมทนาเอาเนาะ เนี่ยมุมนี้สวยนะทุกท่านเนาะ มุมนี้ท้องฟ้าสวยจะอยู่มุมนี้แล้วกัน อากาศดี เย็นสบายนะครับ วันนี้อากาศดีเย็นสบายเนาะมุมนี้สวย อืมนะครับแต่ว่า ตัวที่จะมาทดแทนไม่ได้เลยก็คือเลน เลนนะครับเลนนะครับเลนของกล้องโทรศัพท์หรือเลนของกล้องดิจิตอล อันนั้นจะมาทดแทนไม่ได้นะครับเลนไม่สามารถซูมด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์นะ ต่อให้อิเล็กทรอนิกส์ดีขนาดไหนตอนนี้ภาพที่ซูมก็จะต้องแตกนะครับ เพราะฉะนั้น ยังต้องใช้เลนส์ที่เป็น อ่าเลนส์แก้วหรือเลนส์อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเลนส์เว้าเลนส์นูนใช้ในการซูมอยู่เหมือนเดิมเนาะ แต่เทคโนโลยีที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ กันสั่น นะครับ อ่า ระบบกันสั่นนะครับดิจิตอลทำได้ดีกว่านะทุกท่าน กันสั่นกันภาพไหวเนี่ย อย่างถ่ายถ่ายไปถ่ายคลิปไปแบบนี้เนาะ มันก็จะมีบอกว่า ให้ไปเข้าโหมดแก้ไขนะครับแล้วก็ ลดความสั่นอะไรประมาณนี้แต่ผมไม่ทำหรอกขี้เกียจทำเอาตามสภาพนี่แหละเนาะ ถ้าถ้า เอฟ ซี สงสารสงสารนะครับก็ดูนะครับ <laughs> เนาะก็ขอให้ เอฟ ซี สงสารกันแล้วกันนะครับอย่าทอดทิ้งกันนะทุกท่านเนาะ ถ้าทอดทิ้งกันแล้วมันจะหมดกำลังใจนะ อืมโลกตอนนี้นะครับเปลี่ยนไปเยอะนะครับเป็น เป็นโลกในเมืองละโลกชนบท หาดูยากต่อไปอาจจะต้องต้องจ้างเข้าดูชนบทอ่าเหมือนจ้างเข้าดูสวนสัตว์นะ ทุกท่านว่าไหมเป็นไปได้ไหม คนเราจะจะจ้างเข้าดูชนบท จ้างเข้าดูการ ทำไร่ทำนาชนบททุกท่านว่าเป็นไปได้ไหม เหมือนจ้างเข้าดู ในสวนสวรีอะไรประมาณนั้นนะครับ มุมนี้สวยมุมนี้สวยเนาะถ่ายไปเรื่อยๆแล้วกันมุมนี้กี่นาทีแล้วเนี่ยโอ้เผลอแป๊บเดียวนะครับสี่สิบนาทีเข้าไปแล้ว เดี๋ยวเราจะจะให้รู้ให้ให้ให้ท่านรู้ว่าพระมานะครับ เราถึงจะเลิกถ่ายเออ รอพระใส่บาตรวันนี้เนาะ มุมนี้สวยเอามุมนี้นะมุมทางทิศตะวันตกนี่สวยเพราะมีอะไรเพราะมีพระจันทร์นะทุกท่านเนาะมีพระจันทร์นั่นเอง นะ อันนี้มุมทางทิศเหนือ ก็ไม่สวยนะครับ <laughs> ไม่สวยเพราะอะไรไม่มีพระจันทร์เอ้ มุมทางทิศตะวันออกสวยไหม มันไม่ชัดนะครับมัน ย้อนแสงกล้องไม่ได้เรื่องอะย้อนแสงยังไม่ชัดเลยเนาะ ก็ก็สวยแบบมีแสงอาทิตย์เนาะ ไม่สวยแบบมีพระจันทร์แล้วกันนะ เออมุมพระจะมา อ่าก็สวยอยู่นะครับพระยังไม่มานะทุกท่าน อ่ะมานั่งบนรถดีกว่า <laughs> รถ รถอะไรครับ ทุกท่านรู้จักอะไรนะเนี่ย จำชื่อไม่ได้แล้วอืมแก่แล้ว อะไรวะ ยามาฮ่า อืมยามาฮ่าอะไรวะเนี่ย <laughs> อืมยามาฮ่าอะไรวะชื่อมัน อโมมันขึ้นอโมนะเพื่อนเนาะมีโอเอออโมมีโอยามาฮ่ามีโอ รุ่นนี้เป็นเป็นรถสายพาน แรกๆนะครับเป็นรถที่ไม่มีโซ่ สมัยก่อนมอเตอร์ไซค์มันต้องมีโซ่นะครับ จากเริ่มแรกมอเตอร์ไซค์ก็คือ มีโซ่มีคลัตช์นะมีคลัตช์ อ่า พัฒนามาก็คือไม่ต้องมีคลัตช์เรียกว่ามอเตอร์ไซค์ผู้หญิงมอเตอร์ไซค์ผู้หญิง ถ้ามีคลัตช์มีคลัตช์นะครับมอเตอร์ไซค์ผู้ผู้ชาย ตัวถังน้ำมันจะอยู่ ข้างบนนะครับต้องนั่งค่อมค่อมค่อมถังน้ำมันอันนั้น มอเตอร์ไซค์ผู้ชายมีคลัตช์ มอเตอร์ไซค์วิบาก ก็คือพวก ล้อใหญ่ๆอะ ที่ที่บังโคลนสูงๆนะครับเรียกว่ามอเตอร์ไซค์วิบากวิ่งในทางที่ไม่เรียบเนาะหรือใช้แข่ง มอโตคอร์สนะ นั่นเรียกว่ามอเตอร์ไซค์วิบากนะ แล้วก็ เอาเอาของยามาฮ่าแล้วกันไม่ได้โฆษณาให้เขาหรอกเราเล่าประวัติศาสตร์เนาะ อืม ยามาฮ่าก็จะเริ่มตั้งแต่ ยามาฮ่าเบลนะที่ผมรู้จักนะก่อนหน้านี้ไม่รู้จัก ยามาฮ่าเบลนะ เรียกว่ามอเตอร์ไซค์กระเทยยามาฮ่าเบลเนาะ มันก็จะเป็นคล้ายๆเนี่ยแบบนี้แหละแต่มีโซ่ไม่มีคลัตช์นะครับ ก็มายามาฮ่าเบลต่อมาก็ยามาฮ่ามายามาฮ่า มิโอนี่แหละ ไม่มีคลัตช์นะครับ เป็นสายพานไม่มีโซ่นะท่านเนาะ อ่าจากโช้คก็จะเป็น ข้างหลังโช้คเดี่ยวแล้วนะไม่ไม่โช้คคู่แล้วเนาะก็พัฒนาขึ้นเรื่อย จนยุคนี้โอ้โห มอไซค์ก็พัฒนาเยอะนะโอ้โหมีเบรก เอ บี เอส เนาะ มีเบรก เอ บี เอส มี สตาร์ทมือสตาร์ทไฟฟ้า <coughs> แล้วคันใหญ่ขึ้นเนาะ เมื่อก่อนจะจะเป็น เล็กๆก็คือมอไซค์ใช้ทำไมถึงใช้มอไซค์มันประหยัดน้ำมันเนาะ ยี่สิบ สามสิบกิโลเมตรต่อลิตรนั่นนะครับขั้นต่ำนะสามสิบ ยิ่ง โอ้โห Honda Dream จำได้ไหมครับ Honda Dream หนึ่งลิตรวิ่งได้แค่ไหน Dream รุ่นนันทิดาแก้วบัวสายน่ะจำได้ไหมครับ หนึ่งลิตรวิ่งได้ร้อยกิโลร้อยหนึ่งกิโลตอนนั้นที่เขาแข่งประหยัดน้ำมันกันเนาะ Honda Dream นะ ทุกวันนี้ก็พัฒนาขึ้นมาก็ยังประหยัดน้ำมันเหมือนเดิมนะ จากจากเมื่อก่อนมอไซค์ก็จะเป็น เขาเรียกอะไรคาบิลนะครับก็พัฒนามาเป็นหัวฉีด นะ มาเป็นหัวฉีด หัวฉีดนี้ยิ่งประหยัดน้ำมันมากขึ้นเนาะ แต่ตัวไอ้เจ้ามีโอเนี่ยรุ่นแรกก็ยังเป็นคาบิวอยู่โอ้ยอันตัวนี้ไม่ประหยัดเลยนะทุกท่าน มันจะได้อยู่ที่ประมาณสัก เท่ากับรถอีโคคาร์รถใหญ่อะประมาณยี่สิบกิโลเมตรต่อลิตรนะประมาณนั้นนะ มอเตอร์ไซค์นะที่ที่จริงมอเตอร์ไซค์มันควรจะ ได้ สามสิบสี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นไปแต่เจ้ามีโอเนี่ย ซุปเปอร์ซดน้ำมันเลยนะครับเป็นรุ่นแรกเป็นสายพานรุ่นแรกนะครับ ซดน้ำมันมากๆ เออลืมพูดไปมอเตอร์ไซค์ออกมาแรกๆนะครับ ก็จะมีสองจังหวะสี่จังหวะแต่แต่ยุคนี้นะครับสองจังหวะแทบจะไม่เห็นแล้ว มอเตอร์ไซค์สองจังหวะนี่ต้อง ต้องเติมอะไรท่านรู้ไหม เติมน้ำมันอะไรวะจำไม่ได้ละ ที่ มันก็จะมีเติมอัตโนมัติคือมีถังแยกนะครับน้ำมัน น้ำมันอะไรล่ะจำไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็เติม ลงในถังน้ำมันเองน้ำมันสองทีเขาเรียกน้ำมันสองทีนะครับ สองทีก็คือสองจังหวะอะไรประมาณนั้นเป็นเครื่องยนต์สองจังหวะตัวนั้นจะจะมีควันนะ จะมีควันนะไอ้น้ำมันที่เติมเนี่ยก็ เป็นเทรนเลยบางบางยี่ห้อนะควันออกมานี่หอม <laughs> บางยี่ห้อควันเหม็นนะฮะเลือกเติมได้เลยเนาะ อืมนะ โอ้คุยมานานตั้งสิบหกนาทีแล้วพระยังไม่มาเลยนะท่านเนาะ อ่ะคุยต่อคุยให้มันหมดเรื่องคุยไปเลย อืม นะครับ เอ่อพักหลังมาเนี่ยตัวเครื่องยนต์สองจังหวะที่ใช้ในมอเตอร์ไซค์เนี่ย หายไปนะครับมันเพราะมันต้องดูแลเยอะด้วยน้ำมันสองที นะว่าน้ำมันสองทีน้ำมันจริงๆแล้วมันมีชื่อเรียกนะผมจำไม่ได้ ก็เลยเรียกว่าน้ำมันสองทีก็แล้วกันเนาะ อืมนี่คือการพัฒนาของ มอเตอร์ไซค์นะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์อันตรายไหม มันอยู่ที่คนขับนะครับขับเร็วประมาทก็อันตรายนะครับ ถ้าขับช้าไม่ประมาทก็ไม่อันตรายนะ แต่ว่าเครื่องป้องกันอันตรายก็ควรจะใส่นะครับอย่างเช่น หมวกกันน็อกถุงมือหนังอะไรพวกนี้เสื้อหนังนะครับกางเกงยีนอะไรพวกนี้ ถ้าใส่ดีๆนะครับเหมือนชุดนักแข่งเขาฮะล้มมาก็ไม่เท่าไหร่นะครับก็ ไม่บาดเจ็บเยอะนะทุกท่าน เพราะเพราะเวลาเราเราล้มหรือเราพลาดจากมอไซค์เนี่ยคือตัวเราจะหลุดออกจากมอไซค์นะครับถ้ามีเครื่องป้องกันพวกนี้ก็จะบาดเจ็บน้อยนะ อย่าง อ่าโอกาสที่ ถ้าเป็นไม่ไปชนอะไรนะ โอกาสบาดเจ็บก็ก็น้อยนะครับ แต่ถ้าไปชนเนี่ยบาดเจ็บมันก็เยอะนะครับ ก็ต้องไม่ประมาทไม่ประมาทนะครับขับขี่ยานยนต์ไม่ว่า ยานยนต์แบบไหนเราก็ไม่ประมาทนะทุกท่านเนาะ เดี๋ยวจะพาไปเดินชมดอกไม้แล้วกัน ระหว่างพระยังไม่มาเนาะ ไป ไปทางที่พระจะมานะ อืมเดี๋ยวจะพยายามให้กล้องมันนิ่งๆ จะนิ่งได้แค่ไหนนะ นะครับ เป็นการฝึกสมาธิด้วย กล้องนิ่งก็คือการฝึกสมาธิ โอ้ ไม่นิ่งละ อืม อ่าครับ มอเตอร์ไซค์คนรับบาตรมาแล้วเนาะทุกท่าน อ่า พระก็คงจะมาเร็วๆนี้แหละนะนะครับ เห็นไหมครับ ด้านหน้าจะเป็นถนนใหญ่แล้วนะครับ ถนนใหญ่สี่เลนแล้วทุกท่าน ออกปากซอยไปก็จะเป็นถนนใหญ่สี่เลนแล้ว อ่า รถรับบาตรที่เป็นรถยนต์ก็มาแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวเรากลับไปรอพระก่อนเนาะ นะครับ กลับไปรอพระอืม ก็ดูซิกล้องมันจะนิ่งขนาดไหนนะ มือเรามันไม่นิ่งนะ นี่ครับ รถรับบาตรมาแล้ว พระก็จะมาแล้วนะครับทุกท่านอืม อืม โอ้ย ขออภัย ท้อง เขาเรียกว่าอะไร เรือนะครับ ท้องเรือใช่ไหม โอ้ย ลมมา วันนี้มีโอกาสหนาวนะ ลมมา ลมเย็นๆเลยนะ มันมีโอกาสที่จะหนาวเลยเดี๋ยวจะพาไปดูพาหนะผมซะหน่อยเนาะ พาหนะคันนี้อยู่กับผมมา โอ้ น่าจะสามสิบปีแล้วมั้ง พอลูกโต สามสิบปีแล้วนี่ ทำงานแล้ว อ้าว มีอะไรเอ่ยบนท้องฟ้า โอ้ มียาน มียาน ยานนะครับ ยานอะไรก็ไม่รู้เห็นไหมทุกท่านเห็นไหมเห็นยาน เครื่องบินนะทุกท่านเครื่องบิน เครื่องบินที่บินสูงนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้บินสูงมากเลยไม่ได้ยินเสียงนะครับ เห็นแต่ เห็นแต่อันเนี้ยควันขาวด้านท้ายนะ อันนี้ถ้าให้ผมเดาเนาะเขาจะบินอยู่ที่ประมาณ สูงจากพื้นพื้นโลกประมาณ เก้า กิโลเมตรถึง สิบ กิโลเมตรนะทุกท่าน อ่า บรรยากาศที่อยู่สูงจากบินสูงจากพื้นโลกขนาดนั้นนะครับทำไมยิ่งสูงยิ่งหนาวผมก็ไม่เข้าใจนะทุกท่าน ยิ่งสูงมันน่าจะใกล้ดวงอาทิตย์นะ มันกลับหนาวซะงั้นแหละนะครับ อุณหภูมิภายนอกของเครื่องบินที่บินสูงขนาดนั้น บางทีจะติดลบเลยนะครับ บางทีจะติดลบเลยเนาะ มันมีเครื่องบินหลายๆเครื่องอะที่ ที่เกิดเขาเรียกว่าน้ำแข็งเกาะปีกอะทุกท่าน มัน มันยังไงก็งงไหมนะครับ อืม แต่ แต่ถ้าสูงขึ้นไปจริงๆ อ่า บนท้องฟ้านั้นก็จะไม่มีไอน้ำ มันก็จะไม่มีน้ำแข็งเกาะปีกเนาะ อันนี้บินสูงนะครับ ประมาณ ไม่ได้ยินเสียงเขาเลยนะทุกท่านเนาะอ๋อให้ชมเครื่องบินระหว่างรอพระก็ชมเครื่องบินแล้วกัน เออเนาะชมเครื่องบินไปอ๋อให้ชมเครื่องบินไปเรื่อยๆนะท่านเนาะบินไปไหนเอ่ยน่าจะบินมาจากสุวรรณไปที่สุวรรณภูมิหรือเปล่ามาจากทางตะวันออกเนี่ยก็ยังมามาจากทางนู้นแหละคิดว่านะครับ จีนเวียดนามนั่นแหละนะครับสิ่งที่เราคอยก็มาแล้วทุกท่านเห็นหรือยังเห็นแล้วใช่ไหมครับครับอ่าทุกท่านโปรดอนุโมทนาบุญไปด้วยกันนะทุกท่านเนาะมาแล้วนะครับอ่ะทำบุญด้วยกันครับใส่บาตรด้วยกันครับ